สำหรับคนที่อยากใช้ Umix Express Cleanser นะคะ แล้วยังงงๆว่าจะเลือกสูตรไหนดีที่เหมาะปัญหากับปัญหาผิวของตัวเองนะคะ Umix Express Cleanser เนี่ยเราจะมี สาม สูตร อาจจะไม่ง่ายว่าสีเขียวเนี่ยก็คือสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสิว ซึ่งจะมีความพิเศษตรงที่ว่าเรามีสาร ที ทรี Oil แล้วก็สารสกัดจากไผ่ซึ่งกำจัดพวกเชื้อจุลินทรีย์สาเหตุของสิวนะคะ ส่วนตัว Bright เนี่ยค่ะก็จะมีส่วนผสมของ เอ เอช เอ แล้วก็ไข่มุก ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการทำให้เซลล์ผิวเราเนี่ยผลัดออกได้อย่างอ่อนโยนนะคะ ในส่วนของสูตรที่สามเนี่ย Umix Express Cleanser Age Care สีม่วง ตัวนี้เหมาะกับคนที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอย เพราะว่าสูตรนี้จะบำรุงเรื่องของความชุ่มชื้น เนื่องจากมีสารสกัดจากไข่ปลาคาเวียร์นะคะ แล้วก็พวกไฮยาลูรอนเพิ่มขึ้นก็จะทำให้ ผิวเราชุ่มชื้นมากกว่าสูตรอื่นๆนะคะสำหรับคนไหนที่ต้องการ Express Cleanser เนี่ยทำความสะอาดผิวในขั้นตอนเดียวไม่ต้องใช้สำลีลดการเสียดสีประหยัดเวลาเนี่ยเราก็สามารถใช้ Express Cleanser เนี่ยเป็นทางเลือกในการล้างหน้าทั้งล้างเครื่องสำอางล้างครีมกันแดดล้างความมันตามปกติได้ในขั้นตอนเดียวนะคะ